สวัสดีปะลุงสวัสดีสุขทุกคนสมองสบอด พบกับช่องน้องพาโชคอีกแล้วปะลุง มีช่องบ่าวเขาครัว
ล้างนะครับ
ครัวปลา
คักบ่เลยเลยบ่
ครัวปลาเจ็ดอาหารแลง มีละปลา
สบายดีพี่น้อง เป็นแนวไว้นะ
ครัวแล้วอะไรปะลุง
สวัสดีปาลู เสือกับบริษัท
เบิ่งถ้าเบิ่งถ้าชมกันตอนเห็ดปะลุง โรยเกลือ ขันสมบัด เตรียมจะขันสม
เตรียมขันสมแล้วพี่น้อง
ขันสมปลา
ขันสมมะกอกให้รอบนี่
ขันสมก็
เอามะกอกขันสมโอ้แซ่บเลยขันสมมะกอกบ้านเฮา
อือฮึ
ใครก็สมมะนาวอีกได้
อืม
ใส่มือแบบสดๆเลยล้างคักเลย
ก็เดี๋ยวลืมล้าง
อืม
เป็ด เป็ดก็หน่วยจังมาก่อน
ใส่หลายๆเลยมันจะได้สมๆสมแบบเอาแบบว่ากินออกหอมๆบ่คือสมแปร่นแบบ
ป้า อืม
แบบว่ามะนาวนะมะนาวสมแกล้ม
ป้าสิบกว่าหมาก อืม สมขนาดแล้วบัด
อือหือเอาสมๆไปเลย
จึงดับคาว
อืม
อืมอันนี้ต้มยังเนาะ อืมต้มหัวปลา ต้มปลา
บ่ตาลวกแล้ว ให้มันสีอันน่ะติบุ
ลวกพอมัน ฮะ
ให้มันสีสุกๆนะเออ
ซุปแม่เลย
เออ เออ พอ
น้ำต้มเสร็จ
อืม
สีซุปพอนะ
อืมอืมนี่น้องมันนะ บ่นินน้องตัวนี้เลยจัง
ต้มเศษก่อย
อืม
อันนั้นไปสู่โมทากินกินไหม
สิเฮ็ดก้อยแหน่สิเฮ็ดลาบแหน่พี่น้อง ทั้งก้อยทั้งลาบ อันนี้ไปเก็บผักบัวหอมบัว เอาผักชีมากินกับ หมักแตงแหน่
แต่คนบ่ได้มาเล่นในเฮือนหลายบ่อย
ปรุงแล้วโอ้ยพอแล้วฮะมันสิเผ็ด
มันก่อย
ตัวน่ะก้อย ตัวนี้ลาบ อืม ลงข้าวคั่ว พอแล้ว
นี่ ใส่น้ำปลาบ่ ก่อย
บ่ใส่ปลาแดกบ่
อืม ให้ทำบ่ใส่ ใส่ต้นหอมลงไปก่อนนะ กินแรงก็ยังให้ทา กินแรงก็ยังอยู่บ้าน เออเนี่ยพอดีเลยกินลาบซอยนำกัน
อืม
เออ โอ้นางเพชรก็มาเนาะเห็นมานี่ เออ ใหญ่จะเป็นสาวเลย
อืมเอาไปล้างผักหอมนะ
เฮ้ โอ้ เกลือเกลือเปื่อย หน้าก็เอามาซอยงานเลยแหล้วครับผู้บ่าว ผู้บ่าวมาก็ต้องมาซอยงานเลยแล้วเป็นเคยแล้วบ้าน
สวยงามมาเลี้ยงเบี้ยเลย
เฮ้ เลี้ยงเบี้ยพร้อมบ่ เอาท่าแล้วนั่นน่ะ เขาก็มาจากไทยบ่
คนแถวบ้านที่วิไล
เออ เด็กน้อยขึ้นใหม่อะเนาะเออ ยกเบี้ยมาเด้อเคยกันนั่นน่ะ เอ้ยเขาถ่ายแล้วน่ะ
เนี่ยอันนี้หอมบัวนะมันบ่ใส่บ่
โอ้ยเอามันหลังนี่
เนี่ยก้อย ก้อยปลา
เด็กฝึกงานเด็กฝึกงานน่ะ
ลาบปลาลาบซอยมากินกันนะพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ตาเด้อทั้งลาบทั้งก้อย ลาบปลาก้อยปลาอาหารแลงกินกับผักซี
รายการ ลองชิมมึงอีกก่อนเถอะ
กินกับบักแตงน้ำผักซีน้ำมาเด้อมาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง เป็นไง เยี่ยมมาซะ
โอเคละ
แซ่บเลยพี่น้อง
โอ้อยากสดอีกแล้วสดแล้วสดอีกแล้วเนี่ย
ป้าวสดแล้วสดอีกว่าซะติดใจแหง
ใจ
เดี๋ยวมากินนำกันพี่น้อง
มันแซ่บ
ถ้าเบิ่งถ้าสมตอนแต่งแล้วก็ตอนกินอีกพี่น้อง มากินเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินข้าวนำกัน
ก้อยลาบก้อย กินผัก
ไป
อยู่นะ
ทางไหนวะ
หรือเปล่า สาวหาแกงดา สาวหาแกงดา ที่มึงดู
นี่ก็แล้วไปได้กินหอนเบี้ยแต่เต้นเพลงนะ
มันกี่เข้มบ่หรือว่ากี่จาง ไม่ได้พยายามเข้ม
ลืมๆเลยนะ
อันนี้ก้อยซุปซุปนี่กับซุปโบราณหลังซอย
ไม่ก็ให้ก็ส่งประกาศ แต่งข่าวมาทางนี้แน่ว่าสิวัยรุ่นกำลังมา เบี้ยอีกสองล้าน
อย่างไปประกาศ
โอ้ ก็เบิ่งแขกมันบ่แม่นหนวด
กินซอย
แขกบ่ได้ถือเซินอยู่สิปิ่นรถจะโต๊ะอยู่เนาะ
ซอยกินบ่
ฮะ
มาซอยกินบ่
หาบ่ย่อมาเนี่ยเมื่อเลย
ย่างไปเอิ้นกันมา เห็นหมดมา ย่อมาเขามาตีวัยรุ่นเล่น
ไปกันยากยัง ไปกระแสท้ากับกิ้วเลยแหล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่ได้นะแล้วมันบ่บอกบ่ได้นะแล้วไปเอง
เขาเบิ่งแน่เต้จะนอนเบิดมือเลย
อ๋อยังได้อยู่
นะ
ได้อยู่
ยังได้เยอะเนาะ
ตอนนี้นอน มันไม่ได้กินยังเนาะ
นะซื่อๆเนาะ อะใช่เยอะ
ไปบัดไปรอบนี้ก็หาเงินให้มันจุบแต่งเมียก็ได้จังเอาเมีย
มีเงินยังบ่ยากแล้ว
อืม เงินแบบนี้
อืม
มันจะทำแบบนี้นะ
นะครับ
แต่ขอแล้วเนาะ
เล่นช่องสามมือขอแต่งเลย ไอ้ไอ้บอกว่าตอนแรกแต่งแล้วเฮ้ย เอาเว้ยฟัง กักนั่นกูหว่า น่าจะเห็นใบยา
นะ อืม
แต่งแล้วจะไม่จะให้เขาใกล้ เลยมาใส่เจ้า
แม่ว่าเขาแม่แม่ว่าเขาแข็งหมด
มามันเหนื่อย
โลกอื่นแล้ว
เขาใหม่แพงหกสิบปลาย
หืม
อืมโตแข็ง
น้ำในปากมัน
แล้วว่าเจ้า
แพงนะ
โลก
ยัง
น้ำในปาก
แล้วเสียงเสียงวนมา
นั่นมันเขาบ่เฮิงหัก
แต่มันบอกผมเนาะ
ไปยิ่ง
น้ำไว้จะสี
ระวัง
จะแค่นะ
จักเลย
จะแกงเป็นของเย็นเหมือนเนี้ยตุ้ยเลย
นี่กินเบียร์สิว่า แล้วก็โต
เอามาจากเนี่ยเอามาจากนอก
มันปลูกบ่อไปยิงนะ
พี่น้องเข้ามาเอา
ไปยิงนะ ปลูกบ่อลองปลูกบ่อไปยิง
มาอยู่ ยืดคอมันจะอยู่ใน
และ
เมียไปโต
อยู่แต่
อยู่เมียเขาไปมา
ปลาเลยเด้
ติว
อ๋อ
ไปกับคำว่าแม่ง
อ๋อ บ่เห็นโดนน่ะเนาะก็ไปอยู่ไส
อยู่นะ ว่าเอาเมียมาสองตุ่ม
เดี๋ยวให้
ป้าบ่มี
ฮะ
ป้าแต่บ่มีเมียก็จบบ่
เฮ้
ปลาไว้
ว่าไม่ลูกเหมือนกัน
ลูกนึง
มันไม่หลงกลเธอหรอก
ลูก
ให้เด็กแซ่บด้วยหอมมันเลย หอมป้อม
เฮ้ยเฮ้ยกลับ
โอ้วิวน่ะปลาเหรอเนาะ
กลับ อยู่น่ะป้าเนาะ
ว่าที่อิวอิวปะเออ
มันมันทำเปาะนะ มันจะเตี้ย
อิว
อ๋อ
อิวน่ะลูกของเราได้ เป็นผู้บ้านในบ้านเรา
เป็นอาจารย์เหรอ
อาจารย์
อาจารย์อ่ะเอาขึ้นง่ายกว่า
อาจารย์มีอะไร
มันเจ๊กอ้ามมึงนั่งนะ เอาแล้ว
เธอก็บวชได้เลยเนาะ เบิ่งโอ้ย โลก
เนี่ยบวชให้เงิน
ตอนนี้
ว้าว อันบวชได้เงินน่ะเพราะว่าประกาศเบิ่งแน่ไผสิบวชยังเฮิงแหละเจ้า
เป็นยังครูบาเป็นครูบานะ
บ้าหรอ
ครูบาหรอ
เหรอ
ยังไม่แต่งงานอยู่เป็น
บ้าหรอ
น้องอ้อยอยากไปแต่งงาน
บาทเด้อ
น้องครูบาเหรอ
บ้า
เป็นบิน
เริ่มเอาพี่ดูเนี่ย ฮะ
กินเลย
เลยเลยบริเวณเนาะ เลยเขต
เลยเสียนะ เขาก็จะไปอะครับว่า ตามครูบามาบ่
ครับ
เอาพาไปอยู่น้ำเสียเลย
อยู่อีกวัดหนึ่งบินไปถึงอยู่อีกวัดหนึ่ง
เออ อ้อยอยากไปซื้อเกี่ยวมา
อืม
เกี่ยวแต่เฮ้ย
ตามครูบา
นะตามครูบา
ตามครูบาจะจะไปอยู่น้ำเจียว
บวชชีไปโลก บวชชีเพราะรักหลวงพี่
บัตรซิกซี่เด้ อกหักหลวงพี่
อกหักเพราะรักหลวงพี่
บัตรซิกเด้เลย
เออลองขึ้นแฮวจะปิ้งขึ้นพายโอ้ขาด มาทางการเลย
จะไปใจ
อยู่ข้างหัวนะ
ปลาเนี่ย
หลายน้ำหลาย เย็นมือนะ หนาว เมื่อก่อนคือกูเรื่องเนาะ
เอามือก็ลงไปซื้อกินพาลุงมาพูดจากไป
ตัวหาผู้สาวหน่อยลงลง
นี่แบบ
นะ
เอาไปซื้อเขากินอยู่ไปพาลุงมาพูดจากไป
เมื่อน้องเขา
ก็อย่างลงท้ายฝืน
มีแล้วป่า
ลูกผู้สาวหน่อยมา
อันข้าวบ่ชอบกินเมิดนะ
มันเมื่อยกันเนาะแรงขึ้นมาอันนั้นไปเลย
ตอนแรกตอนแรก
ตอนเนี้ย แล้วชวนเขาปลามันก็ได้
โอ้พอดีคันคาย มันจะเจอ
ไม่เรื่องของปลาหน้า
ต้องจับปลาไผ่ก้นน้อง
เอิ้นบอกห้ามน้อย
กินข้าว กินข้าว
น้องกินบอกนะนะ
ลังกินอิ่มไปย้ำคนอยู่ ได้เลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปพบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องสบายดี